MANA ปลุกพลังบวกเพื่อผู้หญิงเจนนี่แอนโทเนียนำทีมในแคมเปญ Women Power with Love and Faith งานนี้เรียกได้ว่าจัดกิจกรรมใหญ่ในการปลุกพลังของผู้หญิงกันค่ะ ให้มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง โดยล่าสุดมานานำโดยคุณสิริรัตน์กิจพ่อค้า CEO บริษัทมานาเนเจอร์อินโนเวชั่นจำกัด ได้จัดงาน Women Power with Love and Faith เพื่อแสดงถึงวิสัยทัศน์ของบริษัทสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนค่ะ ภายในงานยังได้เหล่าบรรดาสาวงามจากเวที Miss Universe Thailand 2022 และ 2023 นำทีมโดยแอนโทเนียโพซิลมาร่วมในงานค่ะ และทำกิจกรรมกับมานา นอกจากนี้ยังได้เจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรในฐานะ Co-CEO ภายใต้ผลิตภัณฑ์โปลีนที่มาร่วมปลุกพลังเพื่อผู้หญิงอีกด้วย และไฮไลท์กับการเดินขบวนทรูปย่านสยามสแควร์เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ในการส่งต่อพลังบวกให้กับผู้หญิงกันค่ะ
ก็จริงๆงานวันนี้ก็อย่างที่เราตั้งใจเลยค่ะว่าทุกๆปีนะคะ เราก็จะอยากส่งพลังนะคะ ให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ ก็จะไม่ใช่แค่ผู้หญิงทุกคนดีกว่า แต่เป็นทุกๆเพศค่ะ ที่มีพลังแบบหัวใจผู้หญิงนะคะ พลังผู้หญิงนั่นเองนะคะ ก็จริงๆ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นส่วนที่ส่งต่อพลังให้ผู้หญิงทุกคนนะมีความรักในตัวเอง แล้วก็มีความศรัทธาในสิ่งที่ เป็นความฝันของตัวเราเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาสร้างลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับน้อง Miss Universe Thailand ในวันนี้ด้วยอะค่ะอ๋อต้องบอกว่าแบบนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วอะธุรกิจมานาแต่เดิมตั้งต้นมานะคะ เราตั้งใจที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อยกระดับชีวิตของคนไทยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะมีอาชีพมีรายได้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและสร้างความฝันของตัวเองให้สำเร็จก็เลยเป็นมานา Love and Faith ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆ เป็นคนที่เหมือนกันค่ะ เวลาตัดสินใจทำอะไรแล้วเราเต็มที่มาก แล้ววันนี้เราเชื่อว่าเราไม่ได้แค่อยากทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ แต่คือ dealer ของเราที่เขาฝากชีวิตกับเรา เราอยากทำให้เขาอะประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเราอะค่ะ
จริงต้องบอกว่าเป็นเหมือนอีกบทบาทอีกหน้าที่นอกเหนือจากการเป็นนักแสดงที่เจนนี่เจอพี่ๆตามสื่อแล้ววันนี้มันเหมือนแบบเป็นอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเป็นอีก step หนึ่งของชีวิตก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะที่เจนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกับมานา
เกียรติมาก ๆ เลยที่ได้มาร่วมงานกับมานาคอลลาเจนแล้วก็ได้มา meet and greet the new co-CEO ด้วยค่ะ
Thank you
ก็เป็นอีกพลังบวกจากผู้หญิงให้ผู้หญิง แล้วก็ทุกคน actually ทุกคนเลยไม่ใช่เน้นแค่ผู้หญิงคนเดียวนะคะ แต่ว่าการที่เรา work together เราก็ support ด้วย each other เป็นพลังที่เราเสริมให้คนรอบข้างเราได้ If we create something for ourselves, we are able to spread that love and that kindness and that happiness to the people around us. And เรื่องของ collagen ใช่ไหมคะ When you feel good inside, you spread love to the people around you. So เป็น I'm so proud and so honored to be able to stand here amongst all these strong, beautiful women and represent what MANA Collagen stands for. So thank you so much for having me.
คุณแม่บุ้งก็คือรู้อยู่แล้วนะคะพลังหญิงแล้วก็วันนี้มาเจอพี่เจนครั้งแรก บอกกับพี่ปุ๊กว่าพี่เจนหล่อมาก
เอานี่มันมีเคมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว
รีบกระดกคอลลาเจนแบบวิ่งตามไปติดๆเลยอยากผิวใสแบบนี้พี่เจนสวยมากค่ะก็แบบว่ามีความ
ขอบคุณค่ะ
อย่างที่ว่ากันนะคะ หุ่นแบบพี่เจนนี่เนี่ยไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความ strong ความที่พี่เจนสามารถ empower ให้ผู้หญิงหลายๆคนได้ พี่เจนก็เป็นอีกหนึ่ง empowerment ให้กับหนูในการที่จะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดูแลหุ่นตัวเองหรือว่าแบบว่ารักตัวเองมากๆอย่างเงี้ยนี่คือนิชารู้สึกว่าการที่นิชาได้มีโอกาสมางานนี้ต้องขอบคุณพี่จริงๆนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราได้รับแรง inspiration จากทุกท่าน และเราก็ยังสามารถเป็น inspiration ให้กับคนอื่นได้ด้วย
ก็อย่างที่เมื่อกี้เจนบอกก็คือมันเหมือนกับเป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่อยู่ในวงการนอกเหนือจากวงการการแสดงเป็นนางเอกแล้วมันเหมือนวันเนี้ยเจนมารับบทบาทหน้าที่ที่เป็นอยู่ในชีวิตจริงที่เจนต้องดูแลองค์กรต้องดูแลคนอีกหลายคนต้องดูแลชีวิตคนจริงๆมันเลยทำให้เจนรู้ว่าวันเนี้ยมันเหมือนกับ เราต้องซีเรียสแล้วอะค่ะคือที่ผ่านมาเราจะแบบเล่นละครเราก็ยังมีผู้กำกับมีผู้จัดที่คอยดูแลเราใช่ไหมคะแต่วันเนี้ยมันเหมือนกับเราต้องเดินไปพร้อมๆกันเราต้องทำงานไปด้วยกันทำด้วยความจริงทำด้วยความรักทำด้วยค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือทำด้วยความศรัทธา
ว่าเรากำลังมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นเซอร์ไพรส์อะไรแบบเนี้ย
นิดนึงค่ะก็
อยากให้ทุกคนติดตามอะไรแบบนี้
คือจริงๆที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาเจนมีโอกาสได้ร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์กับทางโปรลีนนะคะก็วันเนี้ยเจนมีโอกาสได้พัฒนา product ที่ดีและดีมากตัวเจนได้ใช้เองได้ทดลองสูตรเองและได้กินจริงและเห็นผลจริงจนณทุกวันนี้แล้วทุกคนก็จะแบบเอ้ยเจนทำยังไงให้ผอมหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรยังไงคือบางทีเราก็บอกไม่ได้ไง
เซอร์ไพรส์ละกันว่ามันทำให้เราแบบป้ายยาเขานิดนึง <laughs> มันทำให้เราสามารถที่จะ
มันทำให้เราสวย
ออกกำลังกายโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ป่ะเอ้ย
ถูกนั่งเฉยๆก็เหมือนออกกำลังกาย
เอ
งั้นหนูต้องเอาแล้ว
และมันเป็นจะบอกว่าแบบที่สำคัญคือเป็นเทคโนโลยีที่เดียวที่แรกคนเดียวองค์กรเดียวที่ทำแบบนี้และดีที่สุด
อ